ว่าไงครับคุณยูเมะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเตรียมเตรียมอะไรสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มาครับเหมือน เหมือนวิลลี่จะพร้อมแล้ว แบบว่า เดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ ขอเช็คแป๊บนึงนะ ว่ามันยังปกติหรือเปล่า เพราะว่าไอเหตุการณ์เอ่อ ไลฟ์ก่อนครับที่ไลฟ์ผมหลุดอะแล้วผมก็ไม่ได้ไลฟ์ต่อ อันนั้นคือ ต้องขออุ้ย <laughs> อันต้องขอโทษจริงๆครับเพราะว่า มันมันไม่ไหวจริงครับ อันนั้น มันแบบว่าค่อนข้างที่จะ ผมหลุดหลายรอบเกินครับรอบนั้นจนผมท้อผมหลุดจนผมท้อเลย เลยไม่ได้ไลฟ์ต่อใช่ เอาเป็นว่าวันนี้ จะมีแข่งแข่งยิงบ้าน เอ่อ แข่งยิงบ้านบ้านอะไรอะบ้านไก่กับบ้านบ้านบ้านวัวไหม น่าจะใช่ครับผม <coughs> น่าจะมีแข่งบ้านไก่กับบ้านวัว ก็แบบว่า วันนี้มี มีเอ่อ มีอืมจริงๆมี story ของน้องด้วยครับ ใช่ อาจจะต้องดูแลน้อง แต่ไม่รู้ว่าผมอ่ะจะได้ไปหรือเปล่า จะต้อง นั่งดูว่าเออใครเป็นคนทำร้ายน้องอะไรอย่างงี้ ไม่รู้ว่าจะได้ไปช่วยหรือเปล่าครับ ผมนัดกับคนหนึ่งไว้ละผมจะไปช่วยบ้านหนึ่ง ใช่ แต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ ก็เอาเป็นว่าเรา เอาเลยแล้วกันนะ ปรับไปที่แปดสิบ <coughs> โอ้ น่าจะยังไม่ตื่นนะ ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะตื่นหรือเปล่าครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะตอนนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาลูกชิ้น ลูกชิ้นตื่นยังอ่ะลูกชิ้นวันนี้ ผมลืมเปิด <laughs> อ่า ลูกชิ้น ลูกชิ้นเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตอาหารผมจะหมด <laughs> อาหารผมจะหมดแล้วลูกชิ้นมาไหมเนี่ย ขออนุญาตโทรหาลูกชิ้น ลูกชิ้นไม่มา อ่ะ ไม่ได้ยินเสียงพี่อยู่แล้วล่ะ เขามาทำอะไรกันเต็มโรงพยาบาลเลย อ่า เราไม่มีที่นั่งนะผมอยากนั่งตรงเนี้ย ไมโล ไมโล ใช่ครับไมโลยังไม่ฟื้นจริงๆด้วยไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่านะไมโลเนี่ย ก็ต้องรอดูต่อไปครับ พวกนั้นมันยังไม่ตื่นกันเลยอ่ะ ทำอะไรดีครับทุกคนระหว่างรอ แม่ง ค่อนข้างจะไม่มีอะไรทำอ่ะ ตกใจหมดคิดว่ามีอะไร <coughs> ยังไม่มีใครตื่นกันเลยเหรอ มายังเนี่ย <coughs> ไม่มีอะไรทำเลย เดินเข้าเดินออกครับผม เดินเล่น <coughs> ในห้องอื่นเขา เขาไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดผ้าม่านไว้เลยครับ ใช่ ไม่มีใครที่เรารู้จักเลยเราแบบไม่ควรเข้าไปยุ่งนะ เอาระหว่างนี้ไปกินอาหารกันดีกว่าครับ อาหารจะหมด อืมวันนี้พี่หนุ่มมาไหมอ่ะ ผมอยากแต่งปืนอ่ะ ผมยังไม่ได้แต่งปืนเลยครับ ใช่ ผมยังไม่ได้แต่งปืนเลย โคตรแสบตาเลยครับ ใครวะนั่นน่ะ ไม่รู้จัก เอ้ยผมกิน กินไม่อิ่ม <coughs> อ่า เดี๋ยวผมขอโทรหา <coughs> มันชื่ออะไรนะ เออไม่มีเบอร์ไว้ด้วยดิไม่ได้แมมเบอร์ไว้อีกแล้ว ผมลืมเมมเบอร์มันอีกแล้ว โอ้ยเอานี่ไง ใช่ปะเนี่ย
ฮัลโหลซอฟ
เหรอ บิดปะ
ว่า ใช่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 
เอ่อ เรื่องเรื่องช่วยบ้านอะคิดว่าจะช่วยบ้านไหนอะ
บ้านบัวดิกูอยู่บ้านบัว
เอาอยู่บ้านวัวเหรอ
ใช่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 
โอ้ มีคน
อะไร
มีคนนัดฉันไว้แล้วเลยว่าต้องไปช่วยบ้าน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่แล้วแต่แก
บ้าน บ้านไก่ เออเออเออ
แกจะเลือกอะไรแล้วแต่
ได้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  ไอ้คนที่มันจะพาไปยิงเนี่ยมันมาไหมเนี่ย ต้องไปบอกด้วยครับว่า ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม เพราะว่าต้องมาดูเอา เอาเป็นว่าเราจะทำเป็นไม่เห็นนะครับ อ่า มันมาไหมเนี่ย ไอ้น่านฝั่ง โอ้ยถ้ามาช่วยรับหน่อยดิ เออ เหมือนจะ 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 เหมือนจะไม่มาครับ อาจจะยังไม่มา <coughs> เป็นคนนัดผมมาเองแท้ๆ เราคงต้องออกมานั่งด้านนอก นั่งรอครับ ระหว่างนี้ทำอะไรดี โทรปั่นคนไหม โทรปั่นใครเดียอุ้ยมีเบอร์เยอะซะด้วยเดไอ้นัวนี่คือใครวะ ไม่ลืมไปแล้วอ่ะ เอ่อ โทรหา พี่โฟร์มด
ครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
อันนี้ใช่ไอ้โฟร์มดไหมครับ
อ่า
<laughs> อู้โดนตัดสาย นี่ผมโทรมั่วเลย โทรหาใครดีอะ ไอเล็กมันมาไหมอะ โทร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 หาไอเล็กไหม มันมาไหมเนี่ย ไม่ได้โทรหาไอ้นี่นานเลย ตั้งแต่ที่ไอในชมรมก็ไม่ได้คุยกัน ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า ไม่มา เออ อันนี้ใครนะเนี่ย เออไม่รู้จัก เอ๊ะเออไม่เออ อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้จัก เชส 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 ไม่มา เชส ไม่มา ไม่ค่อยมีเบอร์ใครซะด้วย อ่ะ ยังไม่มีใครมา
ไออ้วนซอฟเค้ก ซอฟเค้กอ้วน
ไม่ได้อ้วนเว้ยอะไรมีอะไร
น้องอะน้องไปไหน
นอนอยู่ข้างบนอะทำไม
คิดถึงอะคิดถึงไมโล
ไม่คิดถึงอะไม่คิดถึงไม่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 ให้คิดถึงไม่คิดถึง
ไม่ หมายที่หายไปเลยอะ
ไม่บอกโอ้ยไม่เอาไม่ไม่ไม่อย่าไปอย่าไปเลย ไม่ไปไม่อย่าไปเลย
ทำไมล่ะ
ไม่ให้ไป
ทำไมล่ะ
ไม่ให้ไป
ไม่อะจะไปอะ
ไม่ให้ไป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 
ไม่อะไป
ไม่ให้ไป
จะไป
ก็ไม่ให้ไปอ่ะ
ก็จะไปอ่ะทำไมซอฟเค้กต้องทำตัวเป็นเด็กอ้วนด้วยวะ
ก็ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป อ๋อหายใจเดี๋ยวหายใจ
เอานี้น่ะ ไม่ใช่
ประกาศประกาศตอนนี้ขอให้บ้านบัวทุกคน
รับสายจ้ารับสายจ้ามีสายเข้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ไปรวมตัวประชุมที่บ้านบัวด้วยนะ
มีสายเข้ารับสายจ้า
อะไร
มีอะไรชัก
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนนายได้ไปช่วยบ้านไหนปะวันนี้
ไม่รู้อ่ะน่าจะบ้านไก่มั้งลองดูอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่อาจจะไม่ได้ไปก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค ก็จะขอยืมปืนไม่เป็นไร
อ๋อ
ฮ่าฮ่าโดนแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ นี่
อะไร
ฉันไม่อยากพูดอีกรอบนึงอ่ะแต่ว่าอืม
ซอฟเค้กเป็นอะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่ ไมโลเป็น
ไมโลโว้ยไมโลไมโล
ไมโลเป็น ไมโลเป็นอะไรอ่ะ
อยากรู้จริงเหรอ
อืมน้องดูเจ็บหนักนะ
โดนยิงอ่ะ
ใช่เหรอ
ที่หัว
โอ้ แสดงว่า วันนี้น้องไม่น่าจะไหวอะพักผ่อนเถอะ
<laughs> ยังไม่รู้ด้วยอะว่าตอนนี้ยังอยู่ไหมอะ
อ้าว วันนี้ได้ไงอะ
ต้องรอหมออ่ะ ก็ฉันไม่รู้
อ๋อ แต่อย่าไปพูดอย่างนั้นสิน้องต้องรอดสิโธ่
ก็ ก็ฉันก็ภาวนาอย่างนั้นอยู่อ่ะ
อืม
แล้วเพื่อนเธอไปไหนแล้วอ่ะไอไอหัวสีขาวอ่ะใช่เพื่อนเธอไหม
ใช่
มันชื่ออะไรมันเมื่อกี้มันทำอะไร
ทำอะไรคืออะไรอะ
อยู่มันก็เอาขนไก่มาปัดหน้าฉันอ่ะ
อ๋อปัดฝุ่นเนี่ยปัดฝุ่น
อ๋อ
ใช่
เออเก่าแล้วดิ โอ้ โดนปัดฝุ่นนะโอ้
ไม่ใช่ อืมเก่าเราซอฟเค้กอ้วนเราเก่าเรา
ไม่ได้อ้วนเว้ยไม่ได้อ้วน
อย่างเงี้ยดูดิ
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
ดูออก
ไม่ไม่ไม่
ไปไปก็ได้บ๊ายบาย
เออ bye bye
เออใจช่วย
bye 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 bye
อืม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 
อะไรนะ อะไรนะอะไรให้ช่วยอะไรนะ
ช่วย ช่วยบ้านบ้านบัวด้วยนะ
<laughs> ช่วยบ้านไก่เลย
อืมแต่น้องน้อง
ไม่ ไม่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าน้องฉันอยู่นี่ไงฉันเลยไม่ได้ช่วยน้องเนี่ย
อืม
ก็ถ้า น้องฉัน ถ้าฉันชนะได้น้องฉันจะต้องมาอยู่กับฉัน
อ้าว
ก็อยู่บ้านเดียวกับฉันไง
อยู่อยู่บ้านอะไรอ่ะ
บ้านควายชนะเมื่อวาน
อืมแต่น้องเธออยู่บ้านอะไรอ่ะ
บ้านวัว
อืมแต่ฉันก็อยู่บ้านวัว
ใช่ฉันจะชนะให้ได้ถ้าฉันได้ลงอะนะ แต่ตอนนี้ฉันต้องดูน้องก่อนอะ
อืมโอเคบอกน้องว่า หายไวนะ
ก็ก็บอกอยู่ บอกอยู่อะก็แบบว่ายังไงเดีย
ไม่ก็ฝากบอกตอนตื่นไงเผื่อว่าจะไม่ได้เจออ่ะ
ก็ ก็ได้ได้
โอเค เจอกันนะซอฟเค้ก
พี่น้องมีคนฝากบอกว่าหายเร็วๆด้วยนะ ต้องหายเร็วๆนะน้องไมโล ไมโล ไมโล อ๋อ ใครวะ ใครวะใครวะใครวะ มาไม่เดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะ
ประกาศประกาศจากพวกบ้านวัวตูดบึกมาประชุมเร็ว
ประกาศประกาศ
อ่า
บ้านไก่ให้ไปพบกันที่
ไม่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 บ้านวัวบ้านวัวบ้านวัวมาพบกันที่บ้านวัว
บ้านไก่มาพบที่บ้านไก่
ไม่ไม่ไม่บ้านวัวก่อนบ้านวัวมาเจอกันที่บ้านวัวเร็ว
บ้านไก่ขอเจอบ้านไก่แยกกันไง
ๆไม่ไม่ไม่
ทำไม
ไม่ทำไมนะ
บ้านไก่มาเจอที่บ้านไก่
บ้านวัว บ้านวัวมาเจอที่ลานบ้านวัวฮะ
บ้านวัวมาเจอที่บ้านไก่
บ้านไก่มาเจอที่บ้านวัว
เกี่ยวอะไรกัน
โอ้ยเกี่ยวอะไรกันนักหนา
<laughs>
ระวังนะเถียงกันหายสองบ้านนะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นเฮ้ย
ฮัลโหลพี่เบาได้เบา
ก็แบบว่า เขาไปทำอะไรกันอะ
นายไม่ไปบ้านไก่เหรอ
เออไม่ไปบ้านไก่หรอ อ่ะยังได้ยังอยู่อยู่นะ ครับ ผมค่อนข้างจะ เปื่อยครับ เปื่อยมาก ไปไหนดูซิ อ๋อตรงนี้เข้าไม่ได้ อ่า อยากเล่นนะทุกคน ผมเข้ามาทำไม ผมเข้ามาทำไม อ่า อืม อืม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  เนาะ ผมคิดว่าเองหรือเปล่าทำไมมันมืดเร็วจังเลย ทำไมมันมืดเร็วจังอ่ะ มืดแล้วเหรอ อะ เอ้า ทำไมมันมืดเร็วจังอ่ะ เอ้า มืดเร็วมากทุกคน Oh my god ตอนนี้กี่โมงแล้วอ๋อ อ่า ยังไม่มีใครมา เอาละทุกคนเราจะไม่ก้าวข้ามเส้นนี้ เราจะไม่เข้าข้ามเอ้ย เอ้ยผมออกไปด้านนอกนะ
ขออนุญาตประกาศนะคะ ขออนุญาตประกาศนะคะ การแข่งขันเพื่อทำให้บ้านตัวเองได้อยู่ต่อจะเริ่มขึ้นเวลา
อุ้ย
ยี่สิบนาฬิกาตรง เพราะฉะนั้น บ้านที่ต้องแข่งขันกันในวันนี้
อุ้ย
บ้านไก่
อุ้ย
และบ้านวัวควรเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะคะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูน้องก่อน อ่า จะโทรหาคนที่มันนัดก่อนแล้วกันนะ อยู่ไหมนะ อ่า มันเปลี่ยนเบอร์แล้วไงวะ มันอยู่ไหมเนี่ย วิดีโอคอลได้ไหมอะ FaceTime อะ ไม่ได้ มันทำไม่ได้ เฮ้ย เอ้า โอ้ไอไอแคนไอแคนปิดเสียงตัวเองอะ แต่เออมัน มันปรับยังไงนะอ๋อตัวเจ็บตัวเจ็บ โย
โหล
โยชาร์กทำอะไรอยู่
ว่า